น้ำน้ำ
Ja, bra Isabel, gott.
น้ำทำไม กด
น้ำน้ำ น้ำ
När ska de hängande då?
น้ำน้ำน้ำ น้ำ
Va? Ja, men det där är väl...
กินผัก ด้วย
Eller ska vi ha lite lägre tycker du?
กินผักด้วย
Kanske ner till fönsterkanten där. Och sen...
Det är inte för lågt.
แกงเห็ดค่ะพูดสิคะแกงเห็ดค่ะ
Ja. Det är ingen som kan slå i
ฮัล โหล
อร่อยค่ะ
huvudet där i alla fall.
ขอ
Nej, man vill inte ha för lågt heller. Då skyller
วันนี้ปู่น้องหนูนามาใช่ไหม
Nej, har den sådär.
ฝ่าฟ้า มา
Det är väl bra.
แกงเห็ด
Så jäkla
กินผักด้วยได้เปล่า
på millimeter.
กินผักด้วยอร่อย โย เอาข้าวออกมาข้าวออกมา กินผักด้วยนะ
Jag ska få den här hålla uppe nu då.
โอ้ย
Fan vad trött jag är.
ซดน้ำด้วย อันมันเรียกเขาเรียกอะไร baby เหรอ baby ผัก baby เหรอ baby เห็ดใช่ไหมน่ะ
Frågan är om jag ska hålla den här uppe.
ผักกินเลยอร่อยเก่ง
Jag trodde den var så pass...
เก่ง เก่งกินอย่างนี้มันอร่อยทีนี้อ่ะเดี๋ยว
Var inte sladden så hård så den höll den uppe?
ไงนี่ อร่อย
Mm.
อ่ะจับกินเองก็ได้
Det är den här då som ska hålla...
โอเคกินเองเก่ง
Men håller den verkligen...
เก่งอ้ำ
อะไร
Den här är väl för
อะไร
อย่า ผักค่ะลูกผักกินได้ค่ะ
bred för det där hålet.
ไหน
โอเค
Den här
เอาไว้จะผัด
อ่ะ
innergrejen.
โอเค อร่อย
Skit.
ทำไม เก่งเก่งลูกเก่งก็
Ah, gott! Mm.
โอเคโอเคย่าไม่ได้ว่าอะไรโอเคโอเคย่าไม่ได้ว่าอะไรโอเคโอเคโอเคย่าไม่ได้ว่าอะไร
Har du ätit upp bebisarna? Är alla bebisar slut? Nej, har du mer bebisar? Mm.
เก่ง
เยซู
Är de slut?
ไม่ใหญ่
เนี่ยมีอีกมีอีกเห็นปะ
เอ๊ะตรงนั้น
เออเห็ดยังไม่หมด อร่อย
เอ๊ะตรงมัน
แก้วแก้วทำไมแก้วแก้วยกมือแก้วแก้ว
เขียว
ทำมือยังไงแก้วแก้ว อร่อยไหมคะ แกงเห็ดใส่ผักปัง
Är det för tungt?
ผักปังอร่อย
Mycket skit.
ผักปังมาม่า
Mm.
ซื้อมาให้ อู้
Jag skulle ha en tejp där, hör.
กินนี่ไงคะลูกอันนี้อร่อย ค่ะ
Jag har ingen tejp.
อันนี้ด้วย
Jag vill bara
อันนี้ด้วยอันนี้เป็นยอดมันอร่อย
hålla fast
อันนั้นผักหอม เป
under själva sladden.
ที่น้องนากินผักหอมเปอันนี้ผักปัง โอเค
Det här är ju inte heller håller sig.
มาภาคเหนือกินตะก้านมันใหญ่ๆโอเคอ้ำเลย กินได้ใบมันอร่อยค่ะ
Fan ska jag få den att hållas upp?
Jag har så rörtejp. Om man sätter det
น้ำน้ำน้ำ
อร่อย
precis under den där kåpan på sladden
น้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ
เอากิน ก้านผักมาด้วยนี่กินนี่ด้วย
så att den
เนี่ย
inte kan falla ner.
เอา
Ja. Den är ju vit. Så länge tills vi kommer på.
นี่ก้าน มันนี่ก้านผักปัง นี่ก้านผักปัง
Jag ska hämta den.
นี่เอาให้
Om det går att...
นี่
Det är synd att den inte var så hård den där kåpan.
เอานี่ก้าน ผักปังนี่ โอ๊ย กินดีๆอย่าเพิ่งหัวเราะค่ะ อ่ะกินนี่ก้านผักปังนี่ค่ะอร่อยอ่ะเอากินเองถ้างั้นกินเองโอเค กินดีๆกินดีๆอย่าเพิ่งโดนเสื้อดำหมดแล้วโอ๊ย ป๊าป๊าไปซักผ้า มาภาคเหนือแล้วจะลืมผักไม่ได้ต้องกินผักเหมือนเดิม มันอยู่สต็อกโฮล์ม
Om du lindar.
Mm.
ยังไงอีกเห็ดอีกอันหนึ่ง
ละ
อืม อืม อืม
Mamma Mia.
เอาอะไรอีก
Mia.
เอาอะไรอีกเห็ดแต่เมียล่ะเอาอะไรอีกคะ
Mia.
เอาเห็ดหรือเอาผัก กินผักให้หมดก่อนค่อยเอาเห็ดใหม่ เอาอีกเอาอีกนางว่า
Vad fan?
กินผักอร่อยเก่ง
Bryter ner ändå.
ผักปังน้องเวลาพูดสิคะผัก ปัง
Ja, du måste ha med.
Ja, men alltså den bryter ner ändå.
กินเลย ผักปัง
Ja, men ta den i taket då.
ผักปัง
Och mot i.
นี่ไงอีกตัวหนึ่งมาม่าตักให้อ๋อ เบบี้มันเหรอ
Mia.
กินผักก่อนเดี๋ยวมามาเอาเห็ดให้อีก นี่อีกลูกหนึ่งอีก baby อันหนึ่ง
Ja, så får du ta en
ชอบเห็ดน้องนาชอบเห็ด
liten sån här snutt som du sätter upp mot
เห็ด อันดอกน้อยๆนะเห็ดดอกน้อยๆนางสิมักกินคันดอกใหญ่สิบ่มัก
taket och skärmen där. För annars så...
มักดอกน้อยๆ baby เพิ่นมัก baby
Nej, det är inte säkert det håller.
อะไรที่เป็น baby น้องหนูนาชอบ
Man kan ju testa.
โอ้เดี๋ยวมาเกาให้อย่าไปเกาเองน้องนากินไป กินไปลูก อิ่มยัง
Kan.
เอาอีกเหรอเอา ค่ะ
Jag ändå få en så pass skarpt läge där.
คัน เอากินใหญ่
En till då så får vi se.
น้ำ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 
อย่าซดน้ำ อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันโดนหน้าโดนตา
Ja, det är snyggare än förut i alla fall. Eller hur?
Ja, jag vet inte fan. Jag måste.
Jaha, den släpper så. Synd att det inte åt andra hållet.
Ja, jag får ju inte ta.
เอาผักด้วยสิซดผักด้วย
Nej.
เอาผักด้วย นี่โอเค อิ่มเหรอ ไม่อิ่ม เอาอะไรต่อ
Jag har
เอาข้าวเหนียวอ่ะ เอาเหนียวกิมกิม
Nej, jag kör.
นะ
Jag kör.
อ่ะ
Nej, får ta en tejpbit där på plastlocket och längde ut på taket så
เอาข้าวเหนียว
Det går inte, den
länge.
เทให้
Ja, men det var för att du fick så kort tid.
บอกว่าเขาตกปากห้าตั้งดัก
Du tar en lång bit så här. Från locket och ut på taket.
โอ้ยส่อมไฟ ไฟมาส่อม
Så att du får den.
ลุกขึ้นลูก
Nej, inte så men rakt ut.